โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเกม Solo Leveling Arise มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันล่วงหน้านะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลหลุดเนาะที่เขามีการปล่อยออกมาแล้วก็มีคนไปขุดมานะครับผมก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเกมมันก็จะเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้แล้วแหละนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เปิดมาเราก็รู้แล้วแหละว่าเกมมันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าเผื่อใครอยากจะหาข้อมูลไว้ก่อนเนาะว่าหน้าตาระบบต่างๆในเกมเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันมีระบบอะไรบ้างนะครับเราก็จะได้เตรียมตัวกันได้เนาะพอเกมเปิดวันพรุ่งนี้นะครับถ้าเรารู้ข้อมูลก่อนเนี่ยเราก็จะเล่นกันได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคแล้วก่อนที่เราจะไปดูระบบภายในเกมเนี่ยมาดูข้อมูลเบื้องต้นของเกมนี้กันก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเกมนี้เนี่ยเปิดให้เล่นทั้งบนมือถือและก็บน พี ซี นะครับแล้วตอนนี้นะครับณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย iOS ก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน App Store ได้เลยนะครับผมส่วนของ Android กับของ พี ซี เนี่ยในไทยยังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดนะครับแต่คิดว่าช่วงดึกๆ หรือว่าวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าเนี่ยก็อาจจะเปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดไว้ก่อนนะครับก็ให้มุด วี พี เอ็น ไปที่ ยู เอส เอ นะครับก็จะสามารถดาวน์โหลดล่วงหน้าได้เหมือนกัน แล้วทีนี้รูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของ Single Player Action อาร์ พี จี นะครับผมก็คือเล่นคนเดียวนะไม่มีเล่นกับเพื่อนนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมีแววนะครับที่เขาจะทำระบบที่เราสามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้เนาะแล้วก็ระบบกิลด์นะครับแต่อันนี้เนี่ยน่าจะต้องรอกันก่อนนะแต่ว่าก็จะมีการไต่หอคอยแข่งกับผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับเป็นโหมด Time Attack อะไรแบบนี้นะใครทำเวลาได้ดีกว่าก็ติด Leaderboard แล้วก็มีการแข่งขันกันเป็นซีซั่นเนาะส่วนในเรื่องของภาษาในเกมนะครับผมก็คิดว่าภาษาไทยน่าจะมีนะเพราะว่ายังไงซะประเทศเราก็ได้เล่นเป็นประเทศแรกๆนะครับฉะนั้นภาษาไทยคิดว่ายังไงก็น่าจะมีแน่นอนเนาะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นของเกมนี้เนาะเดี๋ยวทีนี้เราไปดูระบบต่างๆภายในเกมกันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่รูปแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือรูปของตู้กาชานั่นเองนะครับสำหรับ hunter คนแรกที่จะเข้ามาในตู้ตามในรูปเนี่ยก็จะเป็นชเวจงอินนะครับสำหรับชื่อของตัวละครเนี่ยถ้าผมออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะทุกคนผมก็ไม่ค่อยรู้วิธีการออกเสียงภาษาเกาหลีเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบ็กยุนโฮเนาะแล้วก็เป็นตัวละครใหม่นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคนเนี้ยเขาชื่ออะไรเนาะอาจจะเป็นตัวละคร original ของเกมนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเกมเปิดเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะแล้วก็สำหรับตู้กาชาเนี่ยก็จะใช้เพชรในการเปิดนะครับก็จะมีเพชรสีฟ้าแล้วก็เพชรสีชมพูเนาะแล้วก็มีตั๋วกาชาให้ด้วยนะครับสำหรับการการันตีเนี่ยที่มุมล่างขวานะครับคิดว่าเราสุ่มครบ แปดสิบ ครั้งเนี่ยก็น่าจะการันตีตัวละคร เอส เอส อาร์ หน้าตู้แน่นอนนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับผมมันจะมีการหลุด rate ของตู้แรกแล้วตู้ถัดไปจะการันตีหน้าตู้คล้ายๆกับเกนชินหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเนาะและก็ในส่วนของแอนิเมชันในการเปิดกาชาเนี่ยก็มีหลุดมาให้ดูด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอามาใส่ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยเนาะ
By using this program, you can easily recruit Strike Squad members and view your squad's equipment. You're curious, right? Want to take a look?
Huh? Huh? Huh?
Will you join me?
ต่อไปนะครับรูปที่สองที่มีหลุดออกมาเนาะก็จะเป็นหน้าต่างเมนูภายในเกมนะครับทุกคนซึ่งจะคล้ายๆกับเกนชินไม่ก็ Honkai Star Rail เลยนะทุกคนถ้าใครเคยเล่นเกนชินมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมด้านบนขวาเนี่ยก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราเนาะแล้วก็มีเลเวลนะครับมีชื่อของเรามีค่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ถัดลงมาที่เขียนว่า chapter หนึ่งเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับทุกคนแล้วก็ที่เป็นรูปจินวูนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกโหมด Time Attack หรือว่าพวก dungeon อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มีร้านค้ามี ranking อะไรทั่วไปนะครับมีพวกสมุดความสำเร็จอะไรแบบนี้ด้วยนะแล้วแถบทางขวาสุดนะครับก็จะมีซองจดหมายนะครับมีกระเป๋าเนาะแล้วก็มีตั๋วซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะครับถัดลงมาที่เป็นรูปปฏิทินเนี่ยก็น่าจะเป็นการเช็คชื่อรายวันนะครับผมแล้วก็ที่เป็นรูปดาวก็น่าจะเกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็อีเวนต์เหมือนเกมทั่วๆไปนั่นแหละเนาะแล้วก็มีตั้งค่าแล้วก็มีออกเกมนะครับผมในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับก็จะมีสองแบบนะก็คือแบบสิบสี่วันแล้วก็ยี่สิบแปดวันเนาะสำหรับสิบสี่วันเนี่ยถ้าเราเช็คอินครบสี่วันเราก็จะได้ซงจินวูมาใช้นะครับซึ่งไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นตัวละครคลาสไหนนะครับผมแต่ที่แน่ๆเลยก็คือเช็คอินครบเจ็ดวันนะฮะเราจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ มาใช้แน่นอนนะครับสำหรับ Hunter คนนี้นะครับถ้ามันมีในตู้กาชานะเวลาที่เพื่อนๆจะ reroll นะครับซึ่งยังไม่มั่นใจนะว่าจะ reroll ได้หรือเปล่าแต่ถ้ารีได้หรือจะหา ไอ ดี เนี่ยอย่าหาตัวละครนี้นะครับทุกคนเพราะว่าเราจะได้ฟรีจากการเช็คอินอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราไปหาตัวอื่นดีกว่าเนาะแล้วก็ถ้าล็อกอินครบสิบสี่วันนะครับก็จะได้ถุงมือ เอส เอส อาร์ มาด้วยส่วนยี่สิบแปดวันเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะครับทุกคนตรงนี้เราค่อยไปดูในวันพรุ่งนี้ที่เกมเปิดก็ได้นะครับต่อไปรูปที่สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างการจัดทีมตัวละครนะครับซึ่งก็จะมีตัวละครหลักที่เราเลือกใช้เนาะซึ่งเราจะเลือกใช้เป็นจินวูก็ได้นะครับหรือจะเอาตัวละครอื่นๆในเกมเนี่ยมาใช้เป็นตัวละครหลักก็ได้เนาะให้เข้าใจง่ายๆเลยว่ามันคือเกนชินนั่นแหละนะทุกคนแต่ว่าเป็นเกนชินในเวอร์ชัน Solo Leveling ของเกาหลีนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็นอกจากตัวละครหลักแล้วเนี่ยก็จะมีอีกสามตัวละครเนาะที่เราสามารถนำมาใส่ร่วมทีมได้นะแล้วก็ แต่ละตัวละครนะครับเขาก็จะมีธาตุประจำตัวของเขาด้วยเนาะก็จะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุแสงธาตุมืดอะไรประมาณนี้นะครับและก็ข้างล่างไอคอนของธาตุเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอาชีพของตัวละครนั้นนะครับอย่างเช่นคนลุงซงชียอนเนี่ยก็จะเป็นธาตุเวทนะครับส่วนอีจูฮีก็จะเป็นสาย sup เนาะและก็ยูจินโฮที่เป็นรูปโล่ก็น่าจะเป็นสายแทงนั่นเองนะครับผมทีนี้ถัดลงมาด้านล่างทางขวามือนะครับก็จะเป็นอาวุธที่ตัวละครนั้นๆเนี่ยสามารถใส่ได้เนาะซึ่งเราสามารถเปลี่ยนอาวุธอันไหนมาใส่ก็ได้นะครับทุกคนอาวุธเนี่ยมีหลากหลายมากๆเนาะซึ่งแต่ละอาวุธก็จะมีแยกเป็น rank แตกต่างกันไปด้วยนะมี rank R rank เอส อาร์ rank เอส เอส อาร์ อะไรประมาณนี้นะครับผมรวมถึงตัวละครด้วยนะตัวละครก็แยกเป็น rank เอส อาร์ rank เอส เอส อาร์ อะไรประมาณนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ทางขวามือนะครับก็จะมีเลเวลแล้วก็ค่าพลังของตัวละครเนาะแล้วก็มีดาวด้วยนะครับมีดาวมาแบบนี้แน่นอนนะครับผมว่าได้ตัวละครซ้ำมาอัพดาวนั่นเองทีนี้ในส่วนของด้านล่างซ้ายนะครับก็จะเป็นมอนที่เราน่าจะได้ไปเจอในด่านนะครับซึ่งมอนเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติต่างกันไปในแต่ละตัวด้วยนะครับสำหรับแถวบนเนี่ยก็จะเป็นความสามารถของมอนหรือว่าบอสตัวนั้นเนาะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติที่แนะนำนะก็คือมอนมันน่าจะแพ้ทางสายนี้นะครับสีเขียวเป็นลมเนี่ยก็น่าจะเป็นธาตุลมมั้งเออก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ก็ตัวละครที่เขาจะนำเข้ามาให้เราเล่นในเวอร์ชันแรกเนี่ยก็ตามในรูปเลยนะครับทุกคนสำหรับตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเก้าตัวเนาะมีตัวละครที่ผมไม่รู้จักด้วยนะในมันฮวาหรือว่าในนิยายเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยเนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครใหม่ที่ทำเข้ามาในเกมนี้โดยเฉพาะนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าต่างการพัฒนาตัวละครนะครับผมทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีค่า status นะที่เราสามารถอัพได้ด้วยนะครับทุกคนคือเราสามารถเลือกได้นะว่าจะให้ตัวละครนี้เนี่ยมีค่าความเร็วค่าความอดทนพลังโจมตีค่าความแม่นยำหรืออัตรา critical อะไรแบบเนี้ยให้มันค่าไหนเยอะนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยเนาะแต่ก็ถัดลงมาก็จะเป็น skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ultimate นะครับส่วนล่างสุดเนี่ยใช้ Google แปลนะครับเขาบอกว่าเป็นหินอวยพรเนาะซึ่งไม่มั่นใจว่าคืออะไรเหมือนกันอาจจะเป็นพวกทักษะนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการใส่ rune ให้กับตัวละครนั้นๆนะครับผมทางขวามือก็จะมีพวกเลเวลเนาะมีคลาสของตัวละครนั้นๆนะครับแล้วก็มีค่าสถานะพวก เอช พี พลังโจมตีพลังป้องกันนะแล้วก็มีอาวุธนะครับที่สามารถเลือกใส่ให้กับตัวละครได้นะส่วนรูปนี้นะครับก็จะเป็นการอัพค่าสถานะที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละเนาะสำหรับแถวบนก็คือพลังโจมตีนะครับแถวที่สองเนี่ยจะเป็น เอช พี แถวที่สามจะเป็นอัตรา critical นะครับแถวที่สี่จะเป็นพลังเวทมนต์แล้วก็ลด cooldown skill นะครับและแถวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นค่าความแม่นยำนั่นเองถัดมานะครับรูปนี้เนี่ยจะเป็นการอัพคลาสของตัวละครหลักนะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับทุกคนซึ่งทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคลาสของจินวูนะครับก็จะเป็นคลาสแรกๆเลยที่จินวูเป็นนะครับไล่ขึ้นมาแล้วก็อันล่างสุดเนี่ยก็คือจักรพรรดิเงานั่นเองส่วนทางขวามือเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก quest เพื่อให้เราไปปลดล็อกอาชีพนะครับทุกคนหรือว่าการเลื่อนขั้นคลาสนั่นเองเนาะแล้วก็จะมี skill ประจำตัวที่จะปลดล็อกหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับผมแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นการ ปลดล็อกคลาสของตัวละครนั่นเองเนาะถัดมานะครับหน้านี้เนี่ยจะเป็นการจัดเซต skill ต่างๆนะครับที่เราจะนำไปใช้ในเกมนะคือเกมนี้มันมีทั้งการจัด rune นะครับการเลือก skill หรือว่าพวกทักษะต่างๆเนี่ยให้เราสามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในแต่ละด่านได้นะครับเราอยากจะใช้ skill ไหนใช้ rune อะไรหรือว่าใช้ทักษะอะไรเนี่ยก็คือเลือกได้จากหน้าต่างตรงนี้นะต่อมานะครับก็คือในเรื่องของอาวุธประจำตัวนั่นเองซึ่งอาวุธแต่ละอันเนี่ยก็จะมีค่าสถานะที่ไม่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพวกเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม เอช พี แล้วก็มีพวกเพิ่มค่าความแม่นยำหรือว่าอัตรา critical อะไรประมาณนี้นะครับแต่ละอาวุธจะมีค่าสถานะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมี skill ประจำอาวุธไม่เหมือนกันด้วยนะครับทุกคนและแน่นอนว่าอาวุธเนี่ยก็มีธาตุเหมือนกับตัวละครด้วยนะและต้องอัพดาวเช่นกันนะครับก็มีตั้งแต่หนึ่งดาวจนถึงห้าดาวนั่นเองนะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการผลิตไอเทมต่างๆนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นหัวข้อพวกตีบวกอุปกรณ์ผลิตอุปกรณ์หรือว่าการย่อยอุปกรณ์ต่างๆนะครับและอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าอุปกรณ์ของเรานะครับที่เราสามารถไปฟาร์มมาได้เนาะก็จะมีพวกรองเท้ามีส่วนหมวกส่วนแขนอะไรก็ว่ากันไปเหมือนกับเกมทั่วๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะมีคลาสแตกต่างกันไปด้วยเนาะมีสีฟ้าสีเขียวสีม่วงสีทองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของหน้าต่างรวมตัวละครกันบ้างเนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เรามีใน ไอ ดี นะครับทุกคนแล้วก็เป็นข้อมูลของตัวละครต่างๆเนาะพวกเลเวลการอัพดาวนะครับการปลดล็อกประสิทธิภาพต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ที่สวมใส่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคทีนี้มาดูในส่วนของพวกโหมดต่างๆกันบ้างนะครับซึ่งในหน้าต่างนี้เนี่ยทางซ้ายมือผมคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมนะครับทุกคนแล้วก็อาจจะมี dungeon ด้วยนะครับพวก gate ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้เนาะซึ่งมันก็ต้องใช้กุญแจในการเล่นนะครับกุญแจก็มีหลายสีด้วยนะมีสีแดงสีม่วงสีฟ้าสีทองนะฮะทุกคนแต่ละสีเนี่ยก็น่าจะใช้ในการเปิด gate ที่แตกต่างกันไปเนาะและก็น่าจะเกี่ยวกับระดับความยากของ gate หรือว่า dungeon นั้นๆด้วยนะครับส่วนทางขวามือเนี่ยพวกที่เขียนว่า chapter ต่างๆก็น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับทุกคนส่วนไอ้ที่ไม่ได้เขียนว่า chapter เนี่ยน่าจะเป็นพวก World Boss หรือว่าโหมด Time Attack นะที่เราต้องไปแข่งขันกันทำเวลาเนาะต่อมารูปนี้ก็จะเป็นพวก dungeon ที่เราจะใช้ในการฟาร์มอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับผมแต่ละดันเนี่ยเราต้องเล่นผ่านโหมดเนื้อเรื่องให้ถึงก่อนนะถึงจะปลดล็อกนะครับและก็ระดับเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองส่วนรูปนี้นะครับก็จะเป็นพวกโหมดเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีพวกเนื้อเรื่องเสริมอะไรประมาณนี้ด้วยนะก็จะมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเนื้อเรื่องในส่วนนี้เนี่ยเราเล่นผ่านไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วก็มีถ้วยรางวัลให้ดูด้วยว่า quest ที่เขากำหนดให้เราทำในแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยเออเราทำได้กี่ถ้วยแล้วนะครับเราผ่านได้เท่าไหร่ผ่านได้กี่ดาวอะไรประมาณนั้นนะแล้วพอเราเล่นผ่านในแต่ละด่านเนี่ยหน้าต่างสรุปผลก็ตามที่ขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับทุกคนก็จะมีบอก rank ด้วยนะว่าเราทำคะแนนหรือว่าทำ rank ของด่านนี้ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีพวกความสำเร็จหรือว่า quest ต่างๆที่เราสามารถผ่านได้นะก็มีสามดาวหรือว่าสามถ้วยรางวัลด้านล่างก็จะเป็นพวกของรางวัลต่างๆที่เราสามารถหาได้ในดันนั่นเองและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นราคาของแพ็คต่างๆที่มีในเกมนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่เกมเปิดเนาะราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ของไทยเราเนี่ยก็ไม่เหมือนกับต่างประเทศด้วยเนาะฉะนั้นอันนี้ดูไว้คร่าวๆนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถนำไปอ้างอิงได้นะซึ่งในรูปที่เขาไปขุดมาเนี่ยสกุลเงินจะเป็นยูโรนะครับทุกคนแพ็คแรก สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยูโรนะครับก็จะประมาณ สี่ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับผมแพ็คที่สอง ห้าจุดเก้าเก้า ยูโรเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า บาทเนาะส่วนแพ็คอื่นๆนะครับตามที่ผมลองไปแปลงค่าเงินมาแล้วเนี่ยก็น่าจะตีเป็นเงินบาทตามในตารางที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูเลยนะอันนี้เราก็ดูไว้ล่วงหน้าดูไว้คร่าวๆนะครับซึ่งจากที่ดูแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าราคาไม่ได้แพงนะครับทุกคนแต่ว่าพอเอาเข้าไทยจริงๆเนี่ยมันอาจจะแพงกว่านี้หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะยังไงเราก็รอดูกันก่อนละกันนะครับโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับข้อมูลที่มีหลุดออกมาล่วงหน้าเนาะเราก็ดูแล้วก็ศึกษากันไว้ก่อนนะก่อนที่เกมจะเปิดนะครับเผื่อว่าใครที่อยากจะดูไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ